สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างมัทธิวจากร้าน Mister Service ก็วันนี้นะครับลูกค้าได้นำเครื่อง iPhone 12 นะครับมาเปลี่ยนเลนส์ นะครับผมจะสังเกตได้ว่าเลนส์ของลูกค้านะครับโบมาเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านในนะครับเขาจะมีคราบติดที่หน้าเลนส์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลนส์แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ลูกค้ากันเลยนะครับ ก็เราจะใช้ความร้อนนะครับ จี้เข้าไปที่เลนส์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำให้มันโดนหน้าเลนส์นะครับ ก็คือให้โดนแค่กระจกเลนส์นะครับ ตัวนี้แตะแตะแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้จะทำง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเลนส์ของลูกค้ามันแตกมาเป็นรูโบเลยนะครับ นี่ครับแตะๆครับ ก็หลังจากที่เราเอา กระจกเลนส์กล้องหลังออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเกลี่ยกาว กันต่อเลยครับ ว่าถ้าสมมติว่าเรามือไม่นิ่งเนี่ยครับ มันก็จะเกิดความเสียหายต่อหน้าเลนส์ได้เลยครับ ใช้ที่เป่าลมนะครับ เป่าเข้าไปที่หน้าเลนส์เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเก็บคราบกาวหรือแล้วก็คราบเศษกระจกแล้วนะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่เลนส์กล้องใหม่เลยนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับผมจะเป็นขั้นตอนของการยิงกาวนะครับ ทางร้านก็จะใช้เป็นกาวเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ที่เป็นกาว2หน้าหรือเทป2หน้านะมันก็จะหลุดง่ายนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆยิงครับครับ ยิงกาวเสร็จแล้วก็ จะใส่เลนส์กล้องเข้าไปเลยนะครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนกระจกเลนส์กล้อง iPhone 12 นะครับ ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากซ่อมกับทางหน้าร้านก็สามารถเข้ามาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 ฝั่งเซ็นทรัลได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามานะครับ ก็สามารถส่งเครื่องมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่แฟลชเอ็กเพรสหรือว่าไปรษณีย์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมช่างมัทธิวต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ